นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เชลยรักจอมราชันย์แต่งโดย Anutta ตอนที่ 19 ชาลินีนำคำพูดของฟาริดาเก็บมาคิดให้ดีอีกครั้ง อาการเงียบงันของเธอทำให้จามีน่าไม่ได้นึกสบายใจเลย พี่ชาลินี นี่ข้าคิดไปเองหรือเปล่า ว่าพี่ชาลินีดูไม่ค่อยมีความสุขเลย หรือว่าพี่ชาลินีเอาเรื่องของผู้หญิงใจร้ายคนนั้นกลับมาคิดมาก ชาลินีถอนหายใจเมื่อได้ยินดังนั้น ข้าไม่ได้คิดมากหรอกจามีน่า แต่เจ้าไม่ได้ยืนอยู่ตรงที่ข้ายืน วันนี้พระองค์อาจจะรัก และพอใจข้าแต่อีกหน่อยพระองค์ก็จะเบื่อข้าเหมือนที่พระองค์เบื่อคนอื่นๆนั่นแหละ ข้าไม่เชื่อว่าองค์ฮาซันจะเบื่อพี่ พระองค์น่ะรักท่านออก แต่พระองค์ก็เคยรักคนอื่นๆมาก่อนข้า เจ้าไม่เคยเห็นฮาเร็มของพระองค์หรือไง มีผู้หญิงมากมายที่รอพระองค์อย่างมีความหวัง แต่พระองค์กลับไม่เคยหันไปเหลียวแลพวกนางเลย เธอพูดแล้วให้รู้สึกห่อเหี่ยวใจ อีกไม่นานพระองค์ก็จะลืมข้า เจ้าเองยังเด็กนัก ไม่รู้ความไม่เคยมีความรัก รู้ไหมจามีน่า ข้าอยากได้อิสระมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ข้าอยากได้พระองค์ แล้วหัวใจของข้าคงแตกสลาย เมื่อวันหนึ่งพระองค์จะมองผู้หญิงคนอื่นดีกว่าข้า และทิ้งให้ข้ารอคอย ในฮาเร็มของพระองค์อย่างเดียวดาย คำพูดนั้นแทรกซึมไปด้วยความปวดร้าวที่อยู่กลางดวงใจ อดีตที่เคยอยากมีอิสระ กลับอยากมีมันอีกครั้ง ข้าอยากมีชีวิตของข้า ข้าไม่อยากถูกทอดทิ้งอย่างไม่ไยดีจากสามีที่ข้ารัก คำพูดและแววตาของพี่สาวต่างสายเลือด ช่างฟังดูเศร้าสร้อยยิ่งนัก จามีน่าอายุเพิ่งจะ16ไม่เข้าใจเรื่องรักๆใคร่ๆ นางแค่เที่ยวเล่นไปวันๆ แต่ท่านฮาซันรักพี่ชาลินี จามีน่ายังคงยืนยันคำเดิม พระองค์ไม่ใช่ผู้ชายที่จะมีเมียเดียวได้ ท่านรักข้าได้ท่านก็เบื่อข้าได้ เธอถอนใจออกมาอีกเฮือก สำหรับคนอย่างข้าทนลำบากได้ทุกอย่างทางร่างกาย แต่ข้าไม่อยากลำบากใจ เพราะฉะนั้นข้าจะหนีไปจากที่นี่ซะ จามีน่า คำพูดของชาลินี ทำให้จามีน่าถึงกับตื่นตระหนก พี่ชาลินี สาวน้อยอุทานชื่อของเธอ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าวันนี้ชาลินีจะพูดคำนี้ออกมา ส่วนจอมราชันเอาแต่คิด ตั้งแต่ฟาริดาตายต่อหน้าชาลินี พระองค์ฮาซันก็เฝ้าสังเกตอาการของชาลินี นางเอาแต่หลบหน้าพระองค์บ่อยๆ พระองค์หลงคิดไปว่านางอาจจะโกรธ ที่พระองค์ทรงตัดสินใจประหารฟาริดา ทำให้นางคิดว่าพระองค์ทั้งใจคอโหดร้ายและน่ากลัว นางไม่เพียงแต่หลบหน้า ยังเอาเรื่องสุขภาพมาอ้าง ไม่ยอมมาหาพระองค์ที่ตำหนัก หรือแม้แต่องค์เองที่ลงทุนไปหานาง นางก็จะอ้างเรื่องไม่สบายอยู่เสมอ ทั้งที่ฟาฮัดแจ้งอาการกับพระองค์แล้วว่าชาลินีสบายดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นวันนี้พระองค์จะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อพระองค์ไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบเข้าไปหานางที่เขาให้คนไปดูว่านางอยู่ที่ไหน นางพาจามีน่ามาหัดเย็บผ้า ที่สวนข้างๆตำหนักของนางนั่นเอง เมื่อตรงเข้ามาได้ และเมื่อชาลินีเห็นพักของพระองค์กลับเบือนหน้าหนี พระองค์จึงยิ่งพิโรธ ตรงเข้ากระชากข้อมือนางให้ลุกขึ้น ให้นางตามพระองค์มา ทว่านางกลับตกใจและส่งเสียงต่อว่า ปล่อยนะ นี่ท่านจะทำอะไร เจ้าเป็นอะไรไปชาลินี นี่เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ คำถามของพระองค์ทำให้เธอถึงกับเม้มปากแน่น หลบสายพระเนตรของพระองค์ที่จ้องมาเพื่อหาคำตอบ เปล่าเพคะ งั้นเจ้าก็ต้องออกไปกับข้า ข้าจะพาเจ้าไปนอกวังไปเที่ยว เปิดหูเปิดตา แม้จะตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยว แต่ก็แค่วูบเดียวเท่านั้น ชาลินี แกะพระหัตถ์ของพระองค์ออก หม่อมฉันไม่สบายเพคะ เจ้าเป็นอะไรหรือ ก็นายฟาฮัดบอกว่าเจ้าสบายดีแล้ว ไม่เพียงแต่ถามพระองค์ยังทรงยกหัตถ์มาแตะแก้มของเธอ ดวงเนตรของพระองค์ทอดมองด้วยความห่วงใย หม่อมฉันก็แค่อ่อนเพลียนะเพคะ พระองค์ขมวดขนง เจ้าเป็นอะไรชาลินี ทำไมระยะหลังมานี่ เจ้าถึงได้ทำตัวแปลกๆกับข้า รู้ไหมว่าเจ้าทำท่าเย็นชาต่อข้าขนาดไหน ข้าไม่ได้ คราวนี้เธอพูดไม่ออก ไม่กล้าแม้แต่จะสบเนตรของพระองค์ จอมราชันจึงพิโรธ เพราะพระองค์ทำเพื่อนาง เอาใจนางทุกอย่างแต่นางกลับยังทำท่าปั้นปึงใส่พระองค์อีก พระองค์กระชากแขนทั้งสองข้างของชาลินีอย่างแรง เขย่าอย่างไม่เข้าใจจนนางถึงกับหัวสั่นหัวคลอน ส่วนจามิน่าก็รู้สึกกลัวจนเอาแต่แอบมองอาการนั้นอย่างไม่เข้าใจเช่นกัน อย่ามาโกหกข้านะ เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง โง่จนถึงขนาดไม่สังเกต ไม่เห็นหรือไงว่าเจ้าน่ะทำตัวห่างเหิน ตั้งแต่ที่ข้าตัดสินโทษของฟาริดา นี่เจ้าคิดว่าข้าเป็นปีศาจร้าย จนเจ้าไม่อยากพบเจอข้าอย่างนั้นเลยเชียวหรือ ชาลินีสะบัดแขนสุดแรงจนหลุดจากพระหัตถ์ของพระองค์ ก่อนที่เธอจะตะโกนออกมาอย่างเหลืออด ใช่ หม่อมฉันคิด ท่านคือปีศาจร้าย ที่ทำร้ายเมืองของหม่อมฉัน ฆ่าคนของหม่อมฉัน เท่านั้นยังไม่เพียงพอ ท่านยังฉุดหม่อมฉัน นำมันหม่อมฉันมาเป็นเชลยของพระองค์ ทำให้หม่อมฉันยิ่งต่ำต้อย หม่อมฉันเคยเป็นเจ้าหญิง แต่ตอนนี้หม่อมฉันมีสภาพเป็นแค่นางในฮาเร็มของพระองค์ ท่านก็แค่จอมราชันที่แสนป่าเถื่อน ในสายตาของหม่อมฉันเท่านั้นเพคะ เธอต่อว่ายังไม่ยอมแพ้ ต่อกรกับพระองค์ด้วยสายตา จอมราชันที่ป่าเถื่อนอย่างนั้นหรือ พระองค์คำรามในลำคออย่างไม่ชอบใจ ใช่ คนอย่างข้ามันป่าเถื่อน แต่เจ้ารู้ไหม ยังไงเจ้าก็ต้องเป็นนางบำเรอของจอมราชันป่าเถื่อนคนนี้ไปจนวันตาย พระองค์ตะโกนใส่หน้าบท ใบหน้าอันงดงามที่ซีดเผือดลงทันตา เธอก้าวถอยเมื่อเสียงนั้นกลายเป็นเสียงคำรามต่ำๆเหมือนจะขู่ กว่าที่เธอจะรู้เท่าทัน พระองค์ก็ก้มลงเพื่อแบกร่างของเธอขึ้นบ่าไปยังตำหนักของพระองค์ แม้ว่าเธอจะกรีดร้องสักเท่าไหร่ พระองค์ก็ไม่สนใจ เมื่อมาถึงตำหนักของพระองค์เธอก็ไม่มีโอกาสได้ร้องขอ เมื่อพระองค์ประเคนความป่าเถื่อนของพระองค์ที่มีมาอย่างมากมาย พระองค์ฉีกทึงเสื้อผ้าของเธอ เมื่อเธอกรีดร้องต่อต้านเท่าไหร่ พระองค์ก็ทวง ทรงมัดมือของชาลินีเอาไว้ แล้วลงมือกระทำการต่อนางด้วยบทพิศวาสอันร้อนแรงเร่าร้อน เกินกว่าคนอย่างชาลินีจะต่อต้านได้ เจ้าอยากให้ข้าป่าเถื่อนมากแค่ไหน ข้าก็จะป่าเถื่อนอย่างที่เจ้าขอ พระองค์คำรามอย่างสาแก่ใจ ขณะที่ลงทัณฑ์ด้วยบทรักบทพิศวาสอันเร่าร้อน ขณะที่เธอได้แต่รองรับบทรักที่แสนดิบเถื่อนนั้นอย่างร้ายกาจของพระองค์ฮาซัน เธอมิสามารถจะขัดขืนพระองค์ที่ต้องการเธออยู่เสมอ ทุกเมื่อเชื่อวัน กว่าจะยอมให้เธอคลายอารมณ์สยิวซ่าน พระองค์ก็ได้รับความสุขอย่างสมใจ ทิ้งความร้าวระบมไว้ที่ร่างเล็กน้อยนั้นกับน้ำตาแห่งความเจ็บปวดใจ จบแล้วนะคะ เชลยรักจอมราชันตอนที่ 19 เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ตอนนี้ตา ลงประมาณ2ตอนเนาะต่อวันนะคะ วันไหนตาลงให้ไม่ได้เนาะ ก็จะแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนที่ชุมชนเนาะ เพราะว่า มันไม่แน่นอนเลยเนาะ ช่วงนี้งานของตาค่อนข้างเยอะนะคะ มีโอกาสพักผ่อนน้อยก็เลย ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ก็ ฝากทุกคนนะคะ เรื่องเดิมเนาะ เรื่องผู้สนับสนุนนะคะ ตาฝากด้วยเนาะ ช่วยตาชมหน่อยนะ ตาจะได้มีรายได้ มีเรี่ยวแรง มีกำลังใจที่จะทำงาน ขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกๆคำที่ให้กำลังใจเนาะ อันที่จริงความจริงแล้วตาก็ไม่อยากใส่ใจกับ คำถาม คือถ้ามันเป็นคำถามมันก็อยากตอบนะ แต่ว่า ตอบแล้วกลายเป็นเรื่องประชดประชันอีกอะไรเงี้ย ตาก็เลยแบบ มันยิ่งปวดใจ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจตาก็แล้วกันเนาะ จิตมันตกอะค่ะ คือมันเหนื่อยใจเนาะ ก็ ขอเรื่องเดิมก็แล้วกันนะคะ ตาจะได้มีกำลังใจทำต่อนะ ถึงแม้ว่าคนดูจะน้อยลง รักนะคะ บุญรักษายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ สวัสดีค่ะ